สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 581 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จมีรอยโรยผงตะไบทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เส้นได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะจะมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวเลยแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักนะคะ ด้านหลังมีรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ มีรอยตะไบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชุบรักนะคะ แบบนี้เลยนะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวแบบสวยๆเลยนะคะ มีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ รายการที่10นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลาลงยาสีน้ำเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เหรียญเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนนะคะ องค์นี้รายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ องค์นี้เนื้ออัปปาก้านะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ มีค่าปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ ปี 2484 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมานที่ระลึก 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาที่ระลึกฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมปี 2518 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ ศิลามหาเฮงนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ วัดโพสีสะอาด องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อเหมือนคล้ายๆนวะนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นพระคุณแผนขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลานะคะลงยาสีแดงนะคะ หน้าคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ พระกิ่งเนื้ออัปปาก้าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพระผงนะคะ องค์นี้นะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ เนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เหมือนพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 เป็นองค์นี้เลยนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบชื่อพระนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ เหรียญโภคทรัพย์นะคะ ด้านหลังเป็นชูชกนะคะ องค์นี้รายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญเสมานะคะ หลวงปู่โต๊ะปี 2517 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นน่าจะเป็นรูปหล่อแบบปั๊มนะคะ องค์นี้ไม่ตัดปีกนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีเหมือนตัวยันอักขระเหมือนแบบนี้นะคะ เป็น 5 องค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ พระปิดตาวัดรอนจังหวัดพัทลุงปี 2509 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ